โคโลเคเลอยู่เนาะ
เอาแห้งไว้ในหน้าจังหน่อย
อืมเอามาไปลงแล้ว นอนเขาบ่เกี่ยวดอก
บ่ว่าเพิ่นเนาะ
นอนนอน
ว่าเนาะเขาบ่เกลียดเลย
น้ำมันขึ้นมันนอนแบบนี้ มีจันเพนนะ
โอ๊ย
คือพ่อก็อยากเอาไทยเจ้า เอานั่นแหละอีกปวดเพื่อนเธอไป
คิวไปคิวมัน หน้าที่เธอมาแล้ว
อืม
เขาไม่เคยมีหรอ
อันกระเทียนน้ำแข็งใสก็ผิด
สองแจกอ่ะ
อืมบ่แล้วเป็นจักเที่ยอันนี้ เขาใส่เขาหลายคนละวันนะแม่ จังได๋ มันบ่
เฮ็ดจังไดก็บ่เฮ็ดเฮ็ดจังไดก็บ่ได้โอ้
อืมมันก็บ่ มันงาน
ได้แท้เนาะบัดนี้เนาะ
งานยากอยู่เลยเนาะ
งานหยาบ
อืม ยากอยู่ แม่นง่ายๆเดี๋ยวนี้ ขนาดเขาขนาดกว่าว่าซั่นแม่ยังแต่ยัง เออ พันซี พันง่วแม่จังได้กินขากินเนี่ย
คนมักเนาะพ่อแต๋วเนาะ
อะไรมันเลียเลียเลือดได้
ว่านี่แห่งแต่มันย่อย
มันก็ค่าอยู่ไผอยู่มัน
อ่ะยายจุมาขอกันกันใกล้หน่อย นี่เขาก็ต้องหนีบหนีบ อย่างนี้เหรอนะแม่
หัวเราก็ที่นี่ก็อันกินของไผของมันเนาะ
มันก็จะไม่แน่นเนาะขันเฮาเฮ็ดบ่อันนี้มันก็สิมีความ
กินเหมือนบ่เลิศอี
บ่ถึงกับแน่นดอกเพราะว่าเดี๋ยว
เหรอ
มันสุกแล้ว
มันก็ดี
มันก็ ขยายตัวไหม
หัวลุ่มรวมไว้ติบ่
มันต้องแน่นเหรอ
ก็แน่นอยู่แต่ว่าจะถึงแน่นหลายคือข้าวต้มดังไหม
อืมเหรอ
อีกหนึ่งมัดจนหัวสั่น
ทำไมมันไม่อันเนี้ย มันเห็นอุปุอยู่ มันก็แตกอีก
อันนี้มันแตกนี่นะ
เออมันแตกเนาะ ไม่ได้อีกอ่ะ <laughs> กี่อันแล้วไม่รู้ ตอง ตองก็เสียอีกอันนึงไปซื้อซื้อซื้อ อ่ะไม่ เน้นเน้นเฮ็ดดนติบ่ได้เน้นเฮ็ดแล้ว
เน้นเฮ็ดคลิปมันเน้น
เมื่อนี้กล้วยก้อนนี่เป็นจังไหนคือบดูได้ยักเขียว มันต้องใส่ปริมาณลดลงใช่ไหม
ผู้เห็นคลิปเพื่อที่อยากกินน้ำข้าววันละห่ออย่างสิเนาะ
เออ
ว่าบ่ดอก
อันนี้มันเป็นการ มันเป็นการซ้อมใหญ่
ต้องถามต้องถามไอ้น้อยน้อยเอาไว้น้อย
ซ้อมใหญ่เด้เนาะนี่ ซ้อมใหญ่ตีละแม่
จะกินข้าวต้มกล้วยบ่
จะกินข้าวต้มกล้วยบ่นี่
เอ้านี่หยังคือเป็นจังซี่ เอานะแม่ <laughs> แนวใดน่ะมันคือ มันคือบ่คือหมู่เจ้าซั่นน่ะ
ก็รูปๆดากมันนี่เนาะ
ก็รูปอยู่ก็ก็ รูปจังซี่ติ
ได้แล้วทางนึง
รูปจังซี่ติ
เออนั่นแหละ
เออหอยหูพอ
รูป รูปรูปจังซี่ติ
มันได้แล้วทางนึงนี่
ห่อที่แรก
มันคือกระต้มหมูแถวนะแม่
ห่อให้อีนางน้อยเนาะ สองอันนี้นางน้อยหิวแกงแหม
ดึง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 
มันโตน้อยเนาะ
เฮ็ดที่แรกเนาะ
มันคือบ่อืมหัน
อันไปตองมัน กันมันยาวไปแล้ว
มื้ออื่นเฮาก็ต้มมกได้ทีนี้
นั่นแม่มันคือบ่เป็นคือจังซั่น ขนาดข้าวต้มกล้วยยังห่อบ่ได้เนาะมันก็ ขนม ต้มดังกันแล้วโลดแล้ว นี่จุ่มใช่บ้าง มันคือมันคือหรือว่ามันกล้วยอันใหญ่วะ นี่อันนะหรือว่ากล้วยมันอันใหญ่
จาก
เนาะ
ยันกล้วยมันอันใหญ่อยู่
เนาะว่ามันนี่บ่เฮาก็โทษไปทั่วทีเพิ่น ต้มมก
บ่ ยาว
ขนมมกติ โอ้ยมันบ่ได้เนาะ
เขาใส่ทางข้างๆ จังซี่ แล้วก็อันห่อพันเอาตัวพันอ้อมพันพันพัน
นี่แหม่มันคือ
พันแล้วก็จะค่อยมา
ไปจังใด ไปจังใดมาจากไหนอ่ะ
พับเข้าตัวเนาะ เคาะลงปอกๆอีกพร้อม
จักซี่ติ มันก็บ่ได้เดะนี่อันนี้ตองหน่อยๆนี่
พันเอาคือมัดเอานี่
มัดเอาบ่แม่นตอก
อืมตะกี้เฮาใส่อันตอกเด้เนาะเออ
ตอก ตะกี้ใส่ตอก
ใส่ตอกจักตอกแหมสิแหมเนาะ เออมื้ออื่นเฮาไปเก็บอันนั้นเนาะ
จิ้มหนึ่ง
เก็บอัน
ใบ
ตองมันบ่อันนี้
ตอกมันน้อย
อืมไปเก็บ
พันจังซี่แหม
ไปเก็บใบอันนั้นแหม
จาน
เอาตุ่มเข้ามากับพันพันเข้า
ใบจาก ตุ่มโฮมติ
พันเข้าพันเข้าตัว
สิติ
เออ ตอก
เอานี่
เอามันก็บ่ได้คือเก่าละยาย
ห่อข้าวต้มนี่เขาต้องใส่ตองไง
ยายมันบ่ได้เอาต่อเจ้า จะไปต่อเนี่ย ใส่แล้วจะจุ่มห่อได้สองสามอันละตีนี่ อันนี้ของ ของยายจุ๋ม เออนี่เฮ็ด อะตอเอแตะอยู่เถอะนี่ อืมคุณน้าแหม่มเห็นงาม
อืม
พอดีเนาะน้าแหม่มนี่นี่
อืมห้องนอน
พอได้ละทีนี้เออคือแล้วคือแล้ว
น้าแหม่มเด็ด นี่ของน้าแหม่มเขาเห็นงามนี่พอดี
เอ้ยห่อได้เลย
ยายจุ๋มเพิ่มปริมาณความยาวมันมาของยายจุ๋มมันออดบอดเอ็ดแปด เครื่องไข่เลย
บ่เดียว
อันนี้น้าแหม่มพอดี ยาวจุดดุดจิริต
เบิ่งแน่นี่เขาสิหน่อยลงหน่อยลงอยู่นี่
เก็บเข้าแล้วบัดนี้
อืม นี่เขาเลยต่อมมาตัก ไม่เอาอ่ะ ถอดมาหันเลยแล้ว
เขาผู้ใดพูดอยู่สูงๆ
ถอดมาสองคันนะ
ห้องนั่งอยู่น่ะ
ว่าคุณ
ใส่ห้องอ้อมบาด
ปวดขาแล้วบัดนี้
อืม
ก็นั่งสวยพูด
อืม
เอาหัวเข่า
นั่งทับหนังสือเอา เขาแห้ง
เนี่ย เอาอัน พันอ้อมจั่งซี้ก็
อืม
อืม
จักข่อยคือบ่ได้บ่
บ่แม่น อัน หมกอันหก
อันนี้คือมันตองเล็กนะ
อืมจองมันหน่อย
เอาน้อยก็เอาน้อยละจุ๋ม เอาเข้าน้อย ก็เคาะลงอันใดมันขึ้น บ่เพียงกันก็เคาะลงให้มัน
อืมนะ
นั่น นี่เอาให้ทำมา
อืม อืม มันแน่น
พยายามไม่แม่นตึกอัน อันนั้นเจ้ายังห่อได้เนาะ
เข้มดีเนาะ
เออเจ้ายังสานได้
อืม
แบ่งให้สวยก่อน
เอาเอาผูกติดกันได้บ่ถึงบ่
อืมมันบ่เท่ากัน อืมอันไหนกับอันไหน ผิดคิ้วสลับ ตัก
ตาคอย ตาคอยแห่งห่อดิ
อืม
ผู้ใดละห่อข้าวแห้งหมดว่าเด้
โอ้ย
แซ่บ แซ่บเป็นบ่ แซ่บ
อ๋อมันเท่ากันนะยาย กินเบิดเนี่ยล่ะ แม่นเอาไปเล่นซื่อ
ว่าเอาไปอุ่นดินเลยติ
ๆอืม มันชอบกินบ่เบิด
ข้าวมาสิ แล้วเจ้าอยู่หลัง
บ่น้ำมัน
ไล่เก็บบักทั่วเขามีอยู่เนี่ย
แต่
อืมมันบอกยังไง
อืม บ่ตัดติยายเนี่ย
ตัดก็ได้ดอก
อืมมันเป็นทรง
อยากไปสิตัดนะ
มันบ่งาม มันไม่งาม
อายุเทิงน้องอยู่ตารางทุนน่ะ
อืม
อืม
ได้อยู่ตัว
เออเฮ็ดดีเฮ็ดได้เฮ็ดไวเฮ็ดไปเลย
เฮ็ดได้ปานนั้นตัวเนาะ
เบิ่งกับปูปิเริ่มกับปู
ทำดี
เออมันก็ดีปานนั้นล่ะเว้ย
ดีทำได้ให้เออเนาะเฮาก็เฒ่าไปหนา
อืม
อืมเขาก็เข้าไปได้เขา
ได้จุ๋ม เอ อไปเฮา ต่อไปเฮาเด่น
ตัวแทนหมู่บ้านดิ
จะได้ห่อตัวตี
เอิ้นไปเฒ่าไปห่อข้าวต้มบัดว่าเออ
อืม
เออ เฒ่าแม่มเฒ่าจุ้ม
เออได้มึงไง นี่มันไงจุ๋มไม่ใช่
แล้วเลยแล้ว สื่ออย่างเดียว
จากเอิ้นติ
เฒ่าไอ้เท้าติ
ยายแม่มยายจุ๋มมาห่อข้าวต้มเด้อติ
อืม
มาเฮ็ดนกพร้อม
ก็สิฮอดเฮาก็สิฮอดรุ่นสมัยเฮาเฮาก็เลิกยกเลิกอันยกเลิกอันความวุ่นวายนี่ล่ะจักเฮ็ดอิหยังวุ่นวาย
ยกเลิกออเดอร์ เออ
เสือ คือขนมเลยเหรอ
ซื้อซื้ออย่างเดียว
บ่แล้วง่ายแม้แต่ละงาน พิธีหลายซะเหลือเกิน
โอ้
อืม อันนี้ใส่หยังก็ยาย ผือติผือแม่นบ่
คือ
ผือมัดอืมครับ เฮ็ด ต้มมัด คันบ่มัดก็แสดงว่าบ่แม่นข้าวต้มมัด
เออ
อืม
เนาะมันต้องมัด
มันต้องมัด
สวย ไปแล้ว
<coughs> ยายไก่ห่อ
มันคือ
ก่อนมัดซื่อๆ อืม
มาเบิ่งผลงานมื้ออื่นทีนี้
อืม
คือมื้อแลง
เอาหัวกับทุกคนตัวอืม
มันไม่มี
อืม
แล้วก็ไปต้มมันสิตก
อืม ลองเบิ่งอีกก่อนได้บ่
ลองเบิ่ง
เอาใส่กับอัน หมูมัน ที่มันห่อแล้วนี่
ได้ครับ
เป็นนิดหน่อย
อืมอืมอืมจับประจือถึง
จะว่าอั่นมีออเดอร์สั่งเด้อ
ต้มมัดนะ
บ่ใส่ถั่วว่าติจุ๋ม
จะปอจะเปีย
ติปุติปิ
ยายมองยายมอง
ไปไหนไปพุ่นเด้
ตอนนี้ไปพูด
จำเพาะ จำเพาะยายจุ๋มกับยายแหม่มห่อเด้อจังสิเอาว่าติ
ตุปุติปิ
อืม
ปุติปิ
นี่คือเดียวเลยเนาะ
จุ่มเดียวก็ออมอันเดียวมันจะบ่ขาด
ฮะ
มันต้องเติมอีกบ่นี่สมมุติว่าเราอั่นนี่แหละ เรานี่แล้วแหมเราต้องเติมบ่โอ้ขาดซ้ำ
จุ่มหนึ่ง
เดี๋ยวหมดแล้ว
ขาด
ขาดหลายกลัว
อืม
จะว่ารู้ออกอันน้ำหมอ
มันเฮ็ดแบบ
ขาด
เขาเบิด
ใดวะ
อีก
เด้อ
ขาดอีกกำลังสิได้แหมขาดเสย
อันนี้แซ่บบ่
อันเอา
อันนั้นแน่นอยู่นี่
มันแซ่บเด้
บ่เป็นหยังดอกมันบ่เป็นหยังดอก โอ้ยบ่ต้องเฮ็ดนี่
กำลังสิขาดได้ขาด
เอามัด
ขาดขาดขาด
แน่นบ่ปิ่นอ่ะ
อืมอีหนุ่ยมันมัด
มัดง่ายกว่ามัดง่ายกว่าห่ออยู่
อะ
ตอนตอนห่อนี่ยากอยู่ย้านตองมัน
เขามีตองอ่ะมัน
ตองมันแตกใช่ไหม
เข้ามาทีละข้างบ่
อืม
อืม
อีหิอะฮะอีหิ
ห่อไปใส่นี่
โอ้ขาดอีกแล้ว
อืมขาด
มันมัน
ดีเอาในฝุ่น
เพิ่นแซ่บ่ได้โดน
อืม
อืมมันขาด
เอาในฝุ่น
มันขาด บ่ได้อีก
เงาพอดี
สิบรอบ
บ่แต่ว่าไปดีกว่า
สิบรอบ อืม
โอ้โอ้มีห่อข้าวสารมะ
เกียร์อยู่ข้างล่างปะเนี่ย
นัว
ไอ้ตัวบ่ห่อบ่เอาตักอันนั้นใส่นำ ไอ้เฮียน้อยสอง
มามามา
โอ้แม่กับลูกตินี่
อืม
อืม
อันนึงคืออูดปูดอันนึงคือเอเล่แท้
เอาไหมเอาไหม
เอาไหมเอาไหม
เอาไหมซะ
บ่สมดุลกันแท้
มันจะหน่อยแห้งแท้
โอ้ย เบิ่งเนี่ยอันนึงก็อันใหญ่
แต่หมายถึงอันนี้ก็พอดี
ใหญ่
อืม
กินนึง
อืมกำมือกิน นี่แหม่มก็พอดี ขึ้นมา
มันบ่มีตองเนี่ยบ่แม่นหยังเนี่ย
อืม สองฝุ่นอยู่หลังคา สองอัน มันแตกว่าสองบ่เหี่ยว ที่หัวได้หลายปานใดมันสองบ่เหี่ยว
อืม อืมอันนี้
หาอย่างด้วยกัน
คนละใส่อันนี้ เอ็กซ์ แอล
อันนี้มินิ
<laughs>
มื้ออื่นเฮา
มินิมอลมินิใจ
มื้ออื่นเฮาก็ไปหาเจ็บอีหยังใบดอกใบจานดิดอกจาน
อันนี้ค่ะเดี๋ยว
มันเป็นจะได้ออมก็ถึง
ดอกจานมามีแล้วเหลือแต่ใบเนาะบัดนี้ก็เอาใบมาห่อ กับมก
มีทางไหนล่ะ
โอ้
อืม
ขาดทุกอันแท้
อืม
มันก็
มันจะทางไหนล่ะ
น้องเจ้าเห็นไหม
หัวมันผุ มันแซ่บ่ได้
ต้องใส่เสื้อฟางละมั้ง
น้องขนวน น้องอย่างเกาะเคินอยู่นี่ขนวน
มันบ่ได้แซ่หยัง
อืม
อืมนั่นคือมันนั่นน่ะ
น้องขนวน น้องขนวน ข้างหน้าบ้านเฮียนมาดามนะ
อันนี้ก็แตกเกมแม่
มองอัน
นี่โอ้โหนี่
โน้ตก็เขาไปจอดไหมนะแบบ
สวยสวย
อืม
สวยงาม
ระวังทอดแตกเหรอ
ไม่ผิด
จับบ่ได้กระปอด
ไม่รับออเดอร์นะคะ
อืม ระวังแต่ <laughs> เอออืม
ระวังทอดแตก
ระวังท่อแตก
ทำอะไรอ่ะ
โอ้ยอันนี้กระปอดแตกคน
ต้มกล้วยมันต้องใส่กับใส่ตองหลายกว่าต้มดังเนาะเพราะว่ามันแสนใหญ่ไหม
เรา อืม แม่ มันไง
อืม เป็นบ่พร้อมบ่พร้อมจังใดดอกเนาะ
บ่พร้อมตอง
อืม
คนน่ะพร้อม แต่ก็ต้องดังตองพร้อมคนบ่พร้อม
อืม
ของมาตากค่ำเนาะ
<laughs> ต้มดังต้มดังไหมคนคนเจียมอันเนี้ย
ตากแต่ มื้อเช้าก็ยันมันบ่ได้กล้วย แนวหากล้วยยากเนาะ
เบิดนาอันนั้นลูกแอนนา
ถ้าตากแล้วแล้วถ้ามันเนี่ยแช่ตู้เย็นไว้ไหม
อืม
พยายามมันเหี่ยวแห้งนะ เอาใส่ตู้เย็นของเอาไว้ <laughs> ไปจองไหม
อืม
จริงเลย
ต้องบ้านเฮาก็ต้องทำใจมันสวยเนาะ
อืม
เออ
ช่วยตัว
มันได้เลยนั่นห่อได้เลยนั่น รอตองนี่รอตอง
ไปดูตรงไหน
ทีหลัง
ไปไป
นี่จุ่มอ่ะ
ขอกล้วย
ไปเบิ่งไปไปหยามมึง
ขึ้นบ่ละ
ถึงว่าประเด็นคือว่าถึงว่าไหม
เหยื่อเอา
กระโดดกระโดด
เขาต้องหาอหย่างก่อน
โดดปาก กระโดดปากคาบทั้งกะทิเอาทั้ง
อ๋อมันได้อยู่
ถึงอยู่ดอก
กินก็
นึกว่าแต่มันอยู่ไอ้หลังคานี้
ดูลีลา
สองตัวเอา
อืม
อืม
ก็ได้อยู่
ตัญญาบดี
ที่เป็นแนวบกอ่อมบ่เพียง
น้ำมันขนาดนี้พอดีเนาะ
ถึงอายบ่พร้อมแต่ใจก็บ่ยอมแพ้
นี่มินิมอลมินิใจ
อืมถึงเลย
ชิกชิก
น้อยมันสิได้ต้มน้ำ
กระเป๋าด้วยถือด้วยถูด้วยห้อยด้วย
ต้มน้ำ ได้ต้มน้ำ
ฉีก
ได้จักมัดนี่ก็ได้หน่อยแท้ช่วยกินเลยนี่
ลวก
มันอยู่ที่ตองน่ะ
มันสิได้ต้มน้ำ
มันอยู่ที่
อืม
ลวกไว้สองเอาเด้
ตอง ตองได้เยอะก็เยอะเพราะว่ากล้วยเรา
โอ้ย
กล้วยเรามีข้าวเราก็มีแต่ว่าเรามี
กล้วยก็มีตอง
เอาไปลนไฟได้ไหมล่ะ
คนได้คนก็พร้อม
ไม่มีตองน่ะดูสิน่ะ
คนพร้อมกายพร้อม ลองลองอีกรอบหนึ่งบ่คือจะอ่านบ่ได้บ่ผ่าน จ้วยอันนี้จ้วย ต้องแบบยาวๆงี้เหรอ
หามาเบิ่งนะผม
นี่เหรอ ได้ไหมได้มั้ยได้บ่ เอาไป ได้บ่ได้บ่ แตกซะอีกสละตองนั้น
ได้จักอันบ่
เก็บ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 กับโอ้ตองกะสิแตกอีกแล้ว โอ้ยหยัง
ปู
บ่ผ่าน
ออกไม่ออก
บ่ผ่าน แลนออกบักทั่วแลนแล้วทั่วแลนออก
ไม่จำอยู่
ตัวกระเลนเขาออกใช่ไหม
ทั่วแลนออกบัดนี้
ใส่แต่เขาเลยเด้อใส่ข้าวคั่วนำเด้อ
ทั่วแลนงัด
ปลาจะแตก
ทั่วแลนเขาวัด ทั่วแลนเขาวัด มันแตกอีกแล้วนั่น ไอ้จุ่มมันบ่ทันได้ปานใดเดี๋ยวนี้ตองเนาะ
ชัวแลนก็ว่าแล้วบ่ได้กิน
นี่ซ้ำนี่ห่อข้าวต้มดังพอดี
เออมัน
ตั้งดังก็บ่ได้มันแห้ง
อืมมันมันเป็นแบบ
ดังมันผลิตอยู่
กำลังเซน
นั่นเห็นบ่น่ะมันแตกอีดีเดี๋ยวนั้น
น้ำดัง
ที่พ่ออีกสิดัง
มันไม่ได้อีกอ่ะ
ก็ผลิตซื้อๆผลิตน้ำดังไว้
อ๋อ เอาไว้ชุดตัดไว้ต้นหนึ่งมันก็เลย
ใส่ระเบิดระเบิดกระตรงดัง
อืมมันก็เหลือใช่ไหมมันก็บูดทั้งตัว
มันบูดแต่
อันนั้นมันติดมันติด
ฮะ
ทำอะไร โอ้ยไปขายของเนี่ย
ห่อข้าวต้ม
ใหม่ไหมห่อข้าวต้มครับ
แตกอีกตอง
ไหม ขายของเร็วๆ
เดี๋ยวนี้มันกำลังไป
สักครู่สักครู่ครับ
ใจเย็น
กำลัง
การเห็นบอมันแตกอีตองแสดงว่ามันบ่แห้ง
หัวหัวหัวคืออันเอียงก็สมสม
แหนมสมหมูสมหมู
สมหมูอันหลายๆสั่นแท้
เอาอีกตัด
สมหมูแล้ว
เปิดออกมาเพื่อจะได้กิน
ก็ต้องมาเพื่อได้กิน
เหลืองอ่อนเหยาะเดี๋ยว
เศร้าอยากเลย
บ่ได้ดอกบ่ได้ดอก บ่บ่บ่ผ่านบ่ผ่าน คิว ซี
แตกเบิด
มันก็สิแตกไปตรงนี้
อืมตองมันอันนี้เดียวนี่
มันบ่ทันได้เหี่ยว
อืม
มืออาชีพก็สิแตกอยู่เด้เบิ่งนั่นสอง
มืออาชีพกระแตก
อืมมัน
สองบ่เหี่ยวเนาะเฮ็ดจังไดได้
ตองมันบ่อันนี้เนาะนั่นเห็นบ่มันพับลงกัน
ได้ ต้มน้ำลวกสองเลย
ไอ้ล้นเกื้อนมกมกกบมกเขียดบ่ได้ติ
เออ ร่นเอาก็ได้
นั่นเห็นบ่แตกแล้วยายจุ๋ม ขนาดห่อแบบ
ขนาดห่อแบบปานนี้ได้ติ
มันสิแตกหมดเมื่อใดบุ
อิหยังล่ะ
ไก่มันกิน
ยามเนี่ยค่ะไม่เข้าได้
เขาป้องได้
ข้างหน้าบ้าน
เออ
โอ้โหเนาะหูจงโปงอยู่
ขายของล่ะติผู้ใดซื้อ
นอนถ่าอยู่นี่เป็นหยัง
นี่
เมื่อใดเขาจะพร้อมนี่
บ่พร้อม
พร้อมนะ
ยังก็บ่พร้อมจักอย่างเลย
หมายถึงว่าเราทำทำแบบโล่งๆให้มันสวยๆอ่ะ
ตอนมันแตก มันก็สิได้อยู่แต่ว่ามัน
แล้วก็
พรุ่งนี้น่ะตัดไว้ตอนเช้าเลยอ่ะ
มันแตกอืมแต่ว่าตองมันหักแตก
เดี๋ยวจะไปซื้อบักพร้าวมาห่อข้าวต้มหมกด้วย
อืม
ข้าวต้มผัดด้วย
กล้วยสิบรอบแล้วบ่ได้
แล้วข้าวต้มอะไรด้วย
ตองมันแห้ง
อืมบ่
ข้าวต้มไม่สุภาพไหม
ต้มแดดแหลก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 
ต้มแดง
คั่น
ไม่เอาแบบนั้นน่ะมันไม่ทำไมไม่มันไม่แซ่บอ่ะมื้อนั้นน่ะ
ก็ไม่หู้
แซ่บอยู่เราก็คั้นเอาเราก็ใช้มือคั้นไอ้ใส่อั่น
มันบ่อยู่เด้อมันไปพู้นล่ะเด้อไปข้าวหนึ่ง
เออตาม
ใส่ถุงมือดีๆไง
ข้าวหนึ่งกัน
เขาไม่ตำเอาเหรอ
ไม่รู้
ให้ยายไก่จะเฮ็ดข้าวต้มอันนั้นเป็นบ่ข้าวต้มแดกเป็นบ่
อืม คั้นใส่กล้วยแล้วเนาะ
อันนี้เฮ็ดเป็นบ่เขาปั่น
ก็ใส่ถุงมือเราก็ใส่ถุงมือ
ปั่นเอาน่าจะปั่นใส่แป้งบ่
บ่เขาก็เทแป้งข้าวเหนียวข้าวเจ้าเออข้าวเจ้าของข้าวเหนียวก็
อันนี้เนาะ
เขายังค่อยก็บ่ฮู้หรอกมัน
ผสมกันบ่ ทำลงทั้ง
เขาก็คั่นใส่น้ำ
บรรยากาศทำนี่คือสิดีเนาะมื้ออื่น
อันนั้นมาเขาคั้นใส่เลย ก็ได้
มัน
มัน
อันนี้บางอาม่าน่ะเขา
ยายไก่บ่มืออาชีพแล้วขนมต้มอันนี้ยายไก่บ่ได้
อืม กูก็บ่เคยเฮ็ดจักเที่ยดอกข้าวต้มแดกกูก็ได้กินแต่นำเขา
นี่ไง
แต่ว่าเขาก็คั้นใส่
ข้าวต้มบกข้าวแหมคือแซ่บเลย
คั้นใส่บักพร้าวใส่กล้วยเนาะ
อืมหาอันไหนแบบล่าสุด
เนาะอันจุ๋ม
อันนี้เหรอ
อืม
คั้นใส่กล้วยใส่บักพร้าวเนาะ
อืมอันนี้พอดีนะครับ
จองแตก
อืม
จุดหลุดจิตลีดอยู่
คั้นก็สิพอได้อยู่
โอ้ ขา
เออปวดเข่ายังวะว่าหัน
ลองบ่ได้นอนหนึ่ง
เอาเจ้าก็ยังหน่อยใจจุ๋ม
แต่
มีหมอมีใจเนาะ อืมเอากล้วยนี่ไปน้ำ
ไม่ใส่ไว้อะกล้วยนั้น ต้องตองง่าย
บ่ละที่ตอง
อืม นี่ทำนี่ตัวจะกะ
ๆเดี๋ยวนี่
ก็สิมีส่ำนี้แล้ววะ
อืมเนี่ยเอาแล้วไงบะ
คั้นบักตอง โอ้ขนาดกูหาตองดีๆเด้มันหมดสุด ยอดมันแล้วเด้นะ
อืมบ่มีหรอก
อืม บ่เพียงพอกินคนละอัน คู่กันสำบ่บูเบิ่ง ตองบ่มี
กูอยู่ ก็ละอัน ไปอิ่มละ
บ่อิ่ม
เฮ้ย
กินหลายมื้อไหม
บ่เห็นมันกินพอเท่าใดดอก
กินอยู่ บ่กินจั่งใด
กินโพด
อืม
กินอยู่เลยเนาะติห่อหลายเลย
อืม
ยากกับ
ห่อหลายก็เลยบ่หวานบก
แต่ถ้ามันสิเบิดเป็นติเนาะเออแล้วมันก็เหลือเท่าเก่าตัว
อืม บ่กิน